กลับมาสู้กันต่อที่ LWC Super Champ ครับ ในศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนครับ 123 ปอนด์สายบีคู่ที่ 2 ในวันนี้ครับ อย่าลืมนะฮะนอกจากมวยรอบแล้วนะฮะนักมวยทุกคนมีโอกาสรับเงินรางวัลพิเศษฮะจาก Fight of the Night ครับ และ Fighter of the Night ครับ รางวัลพิเศษรางวัลละ 10,000 บาท จาก Global House ครับ แล้วก็ยังมีรางวัลน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยจากแอนเตอร์ซินครับ 10,000 และ 30,000 บาทให้ลุ้นกันครับ Ladies and gentlemen, in fight number 2 this evening, they will be fighting at 123 pounds over 3 rounds. Introducing our first fighter here. She is from the blue corner, 34 years of age, standing 167 centimeters tall, with a professional fight record of 26 fights, 18 wins. Please put your hands together for Danielle Simmons from the USA.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
Danielle Simmons from America. และคู่ชกจากมุมแดงครับ อายุ 16 ปีจากนนทบุรีประเทศไทย สูง 160 เซนติเมตรชกมาแล้ว 35 ไฟต์ชนะ 21 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแพรวา S Team Intertrade from Thailand.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย ชัยโย
แพรวา S Team Intertrade from Thailand, ladies and gentlemen.
ชัยโย
และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณวัชราพรประชุมชัย
คู่ที่2นะครับยังเป็นศึกมวยรอบเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับ123 ปอนด์ครับแพรวาเอสทีมอินเตอร์เทรดพบกับแดเนียลซิมอนจากสหรัฐอเมริกาครับ
ตามลุ้นกันต่อครับแฟนๆครับอยู่กับช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับขอบคุณบริษัทเมตาพาร์คครับ ร่วมกันสร้างสรรค์ครับ เป็นคู่ที่ 2 ครับหน้าจอขณะนี้ก็คือแพรวาเอสทีมอินเตอร์เทรดครับ แม่ฉายาก็บอกว่าเขาเป็นแรมโบ้อีสานจริงหรือเปล่าครับ แต่ไปปักหลักอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีครับ 22 ธันวาคม 2549 ครับ วัย 16 ปีเท่านั้นเองครับเด็กคนนี้ 160 35 ชนะ 21 ใครเป็น FC ของช่อง 8 เคยเห็นลีลาของเธอแล้วล่ะครับ
สาวหน้านิ่งจากนนทบุรีนะครับรายนี้ วันนี้จะมาเจอกับนักชกสาวจากสหรัฐอเมริกาครับแดเนียลซิมมอนครับ วัย 34 ปีสูง 167 เซนติเมตร ในทีมงานของลูกหนองแสงนะครับ ฟอร์มการชกนี่ต้องบอกว่าสดใสซาบซ่าเหลือเกินนะครับ4ไฟล่าสุดนี้แดเนียลซิมมอนนี่ ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นงานหนักของแพรวาแน่นอน ขอบคุณเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม SCBX สัปดาห์หน้าครับ วันที่ 20 นะครับขอประทานโทษครับ กลับมาแล้วครับศึกมวยรอบ 8 Man Tournament เงินชโยครับขุนพลเพชรนรินทร์เจมาร์ทมาดี้ครับพาเหรดกันมาที่นี่แน่นอนครับ LWC Super Champ ครับกับศึกมวยรอบ 8 Man Tournament สินเชื่อเงินชโยครับ
ติดตามนะครับแฟนๆครับ แล้วก็ไปดูลีลาการไหว้ครูทั้งสองคนบนเวทีครั้งหนึ่งครับนี่ครับ นี่คือศาสตร์คือศิลป์อัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยครับมวยไทยต้องไหว้ครูครับ มงคลผ้าประเจียดนวมเต็มครับ อย่างกันฟันแองเกิลกระจับโดยเฉพาะผู้ชายต้องสวมนะครับ เป็นการ save อันตราย นี่ครับ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยครับที่ชาวโลก ให้ความยอมรับนับถือครับ กลายเป็นมูลค่าของคำว่ามวยไทยนี่มากล้นจริงๆครับ แม่เห็นหลายๆประเทศบรรจุกีฬามวยไทยไว้ในโรงเรียนไว้ในสถาบันครับเป็นเรื่องดีมากครับคุณมารุตครับ ในกรมตำรวจในกรมทหารของต่างประเทศก็เอามวยไทยไปเรียนรู้แล้วนะครับตอนนี้ สุดยอดครับนี่คือคำว่ามวยไทยกับมูลค่ามวยไทยครับ
ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญและก็มีคุณค่านะครับของประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ แม่ดูลีลาการไหว้ครูมุมน้ำเงินสวยจริงๆครับดาเนียลซิมมอน จากสหรัฐอเมริกานะครับนี่ครับ ลูกหนองแสงนะครับส่งเข้าประกวดนี่ครับสวยงามครับ กรรมการ วัชราพรประชุมชัยครับหรือว่าหงฟ้าตบมาศนี่อดีตแชมป์โลกนะครับไม่ธรรมดานะครับกรรมการรายนี้
ขอบคุณเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับโดยบริษัทในกลุ่ม SCBX สินเชื่อเงินด่วนมากอนุมัติไวใน1ชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อน2เดือนแรกนะครับสนใจติดต่อสาขาเงินชโยทั่วประเทศหรือโทร 027777333 นะครับ และ ในคู่ศึกมวยรอบเงินชโยนะครับผู้แพ้ก็ยังจะได้รับรางวัลหัวใจชโยนะครับ เป็นสร้อยคอทองคำให้เป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปสนับสนุนโดยเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียน
ขอบพระคุณเงินชัยโยนะครับขอบคุณช่อง8ขอบคุณเมตาปาร์คครับที่ร่วมกันสร้างสรรค์ครับ ส่งเสริมอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนั่นก็คือกีฬามวยไทยครับ แม้ตอนนี้การแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกก็จัดอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ นักมวยหลายๆคนก็นั่งเข้ามาชมนะครับคุณมารุตครับ
ก็มาดูของจริงกันแล้วครับ
มาดู นั่นแหละครับ ผ่านสมัครเล่นแล้วเป็นแชมป์แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นระดับมืออาชีพนะครับเอาเข้าไปบนเวทีครับ ดูว่าใครจะชัยโยกันต่อไปครับชัยโยคนแรกไปแล้วครับฟ้าใสอ้อยุทธชัยไปรอแล้ว ดูคู่นี้ครับนี่ครับ ไม่ต้องเคลียร์ขาไม่ต้องบรรยายสรรพคุณไม่ต้องขายโฆษณาครับ วัดกันที่อาวุธเลยครับ
โอ้เด้งตีหนักๆได้หลายครั้งแล้วนะครับแพรวา เปิดตำรารับแทบไม่ทันเลยครับแดเนียลซิมมอนครับ เจอกับแพรวานี้อาจจะต้องเหนื่อยเลยครับเพราะว่าเจอกับสาวพันดุครับ หน้านิ่งๆแบบนี้โอ้โหต่อยโหดดีนักแลครับแพรวาดันเข้าไปติดเชือกครับ พยายามจะเล่นวงใน ขยับเข้าหาครับหุกซ้ายหมัดขวามาแล้วครับแพรวา
เคาะลำตัวแล้วขวาจิ้มนะครับพยายามกดดันหลายๆช่องทางครับ นี่ครับ จุดเปราะทั่วร่างกายมันก็มีเยอะครับ แต่ว่านักมวยนี่มันแข็งแกร่งครับแต่ว่าโดนอาวุธเข้าไปนี่มันจะจุกจะเสียดนะครับ ถ้าไม่เกรงรอหรือว่าเผลอนะครับ เพราะฉะนั้นเผลอไม่ได้ครับต้องมีสติครับบนเวที รุกได้รับต้องดีด้วยเอาละครับถีบไปเรื่อยครับแพรวา
โอ้โหดูครับเด้งเข่า ตีได้สะเด็ดสะเดาจริงๆครับเข่าของแพรวา ไม่ได้ยกไปเฉยๆนะครับมีการเด้งตีนะครับ เข้ามาโอ้โหงัดศอกซ้ายครับ
เอาครับ
แหมปูดอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
เปล่างัดคืนเหมือนกันครับไม่มีกลัวครับ ดาเนียล USA ส่งเข้าประกวดเอาครับทีต่อทีวัดเลยครับ ใครกระเด็นใครกระดอนใครออกอาการครับ
โอ้โหสนุกกันตั้งแต่หัววันเลยครับคู่นี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ3 ยก 9 นาทีโอ้โหเตะอัดเข้าไป เครื่องติดกันแล้วครับตอนนี้ แข้งขวามาแพรวาถีบซ้าย เริ่มจะชวนทะเลาะแล้วครับแดเนียลซิมมอน เดินหน้าเข้าหาครับไม่กลัวอาวุธของแพรวา งัดศอกโอ้โห งัดกันไปงัดกันมาครับเสียวจริงๆครับวันนี้
นี่แหละครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอกสามศอกครับสุภาพสตรีก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันแล้วครับดูศาสตร์ดูศิลป์ครับนี่ครับ บนล่างบนล่างไปเรื่อยครับมีโต้กันตลอดครับนี่ครับ จะให้กินฟรีๆได้ยังไงครับ เตะมาก็เตะคืนศอกมาก็สับสวนเลยครับ โอ้โหแข้งขวา ถีบไว้ ดาเนียลก็ไม่สนครับเอาครับกระทุ้งเข้าไว้
โอ้โหได้จังหวะและแข้งขวาของแพรวานี่เตะหนักจริงๆครับ อย่าให้ได้ตั้งหลักนะครับ โอ้โหฮุกซ้ายลำตัว แต่เนี่ยนี่ก็โอ้โหประเภทดื้อจริงๆครับ
เอาครับแลกกันจนถึงหยดสุดท้ายครับผ่านยกแรกครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับผ่านไปแล้วยกแรกนะครับคู่ที่2ครับ ศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ ผู้ชนะจะได้เข้าไปพบกับฟ้าใสอยุทธชัยนะครับในคู่ที่7ยืนรออยู่แล้วครับ
หมัดคลอสครับแทงขวาครับดอกนี้ เด้งตีครับ แทงแล้วตั้งกำแพงหน้าไว้งัดครับแม่ต่างคนต่างงัดครับ นี่ไม่ได้นัดครับไม่มีเขียนบทนะครับมวยไทยดูครับ ต่างคนต่างออกครับจังหวะเหมาะเหม็งลงตัวพอดีโอ้ยโดนลูกนี้เอวแอนเลยครับแต่ว่าไม่สนครับดาเนียลจิ้มขวาคืนเหมือนกัน
ตามชมกันต่อนะครับยกที่2 123 ปอนด์นะครับคู่นี้ ประเภทสายลุยสายบวกด้วยกันทั้งคู่ครับ ทั้งแพรวาทั้งแดเนียล นี่ครับจังหวะออกแข้งขวานี้ทำได้ดีครับ เริ่มจะออกต่อเนื่องแล้วครับอาวุธของแพรวา
ก็เชื่อเหลือเกินว่าน้องๆสุภาพสตรีที่ ชมทางช่อง8คงจะคันแข้งคันมือคันไม้นะครับ นี่ระดับมือโปรมืออาชีพนะครับ ผ่านการแข่งขันมา เกือบ 50-60 ไฟแล้วนะครับ โอ้โหเตะเข้าไป เนี่ยก็ดื้อดีเหลือเกินครับถึงตัวอีกแล้วทีบหน้าเอาแล้วครับ
โอ้โห
บาทาลูกพัก ออกไปอาวุธน้ำหนักนี่ต้องมีน้ำหนักด้วยนะครับ มีแรงเหวี่ยงจากสะโพกมีแรงส่งจากหัวไหล่ครับไอ้ครับศาสตรามวยไทย
แม่
ถึงจะได้แต้มขยันเปิดเกม แม่ผมจุกเปียนี่หลุดไปหมดแล้วครับทางด้านของดาเนียล
ลูกถีบเมื่อสักครู่น่าจะไปกระตุ้นต่อโมโหแล้วครับ ตอนนี้เดินอัดนะครับแพรวา ถือว่าใช้ได้แล้วครับแดเนียลซิมมอน เรียวแรงดีไม่มีตกครับออกอาวุธตลอด นี่ครับลงทุนรับครับแล้วค่อยโต้ครับ เสียบเข่าสู้เสียบเข่าคืน โอ้แล้วตบสองตุบนะครับวงใน เดินเข้ามาครับ 1-2 โอ้เจอแข้งขวาแพรวาครับสวย ผลักไปจะโยนเข่ายังไม่ได้ครับ
แม้วัยจะ34แล้วแต่ว่าแม่ร่างกายสรีระหัวใจความเป็นนักสู้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับดาเนียลดูครับไม่มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับดูครับ นี่ครับ ถ้าไม่ออกกำลังกายด้วยกีฬามวยไทยนี่แม่ ไม่นึกสภาพเหมือนไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าวัย34จะเป็นอย่างไรครับดูครับ ร่างกายเนื้อตัวมัดกล้ามเนื้อตัวนี่ไม่มีไขมันส่วนเกินแล้วครับและป้องกันตัวได้ดีเอาโดนนะครับแพรวาทำท่าจะไม่ดีเหมือนกันครับ แรงขึ้นมาแล้วครับดาเนียลอันนี้นะครับ ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับต่อยกับชาวต่างชาตินาทีนี้
แม่ทำเป็นเล่นนะครับศอกของแดเนียลนี่แม่นนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ครับแข้งขวาของแพรวา แต่วงในครับดูครับตีเสร็จแล้วก็ตีคาตีค้างไว้เลยครับ
ไม่หยุดไม่ประหยัดไม่มีทรงมวยนะครับ เรียนย้ำนะครับก่อนขึ้นเวทีนี่แม่กรรมการเรียกมาคุยกฎกติกาครับ มีล่ามแปลให้เรียบร้อยศิลปะแม่ไม้มวยไทยศอกกลับฮิรันม้วนแผ่นดินเอาละครับใช้ได้ครับไม่มีข้อจำกัดครับมาเลยครับ ฝึกมายังไงกล้าออกครับ โอ้โหกลายเป็นอีกคู่หนึ่งครับ
โอ้
น้ำลายเหนียวคอแล้วครับคุณมารุตแบบนี้ครับ
ใช้แรงเยอะจริงๆครับทั้งคู่ นี่ครับโอ้โหโยนเข่าขวาครับ สนุกจริงๆครับ ผ่านยก2พักกันสักครู่ครับ2ยกผ่านไปใส่กันมันหยดจริงๆครับศึกมวยรอบเงินชโยคู่นี้ครับ แพรวาแล้วก็แดเนียลซิมมอน แทบจะไม่มีช่องว่างให้หายใจเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ต้องบอกว่าสนุกนะครับคู่นี้แม่ปลายแรงเหลือเกินครับ สาวจาก สหรัฐอเมริกา นี่ครับฟันศอกเข้าไปลูกนี้ โอ้โหนี่กล้ามเนื้อต้นคอกรามไม่แข็งแรงนี่ไปได้นะครับโดนเต็มๆเลยนะครับ พยายามจะดึงศอกกลับแต่ว่าเป็นท่อนแขนนะครับ นี่ครับ เอาครับได้ดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะมวยชายครับ มวยหญิงก็ไม่เป็นสองรองใครครับ นี่เป็นการปลุกกระแสมวยหญิงให้สนุกสนานตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ หลายๆคนเติบโตมาจากช่อง8ครับ ก็ก้าวไปสู่รายการใหญ่ๆนะครับเราก็แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณมารุตครับ ผลผลิตของเรา ตอนนี้ผลิดอกออกผลแล้วครับพูดได้เต็มปากเลยครับ เกิดมาจากช่อง8นี่หลายๆคนเลยนะครับ
ไปชมกันต่อครับยกสุดท้าย ใครจะได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับไปเจอกับฟ้าใสครับแพรวาหรือว่าแดเนียลซิมมอน โอ้โหแข้งขวาครับหน้าเต็มๆมาอีกแล้ว
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับไม่ผ่อนแล้วครับแพรวายก2ไว้ผ่อนครับยกนี้ออกมาต้นน้ำไม่ผ่อนแล้ว เอาแล้วแพรวา ยก2โดนศอกเข้าไปยก3ยกสุดท้ายต้นน้ำออกมาหัวตูมตุ้มๆเลยครับ
นี่ครับสังเวียนแห่งนี้พี่เลี้ยงนี่โบกให้เดินอย่างเดียวนะครับไม่มีถอยครับ นี่ครับมีแรงใส่เข้าไปครับ
โอ้โหน่ารักน่าชังครับเอาครับ อย่ายุบอย่าโดนอย่ายุบอย่าโดนครับเอาครับ
อ้าวโอ้โห
ดีครับเบรกได้ต้องเบรกครับสุดยอด
แหมแข้งขาอ่อนไปแล้วครับทางด้านของแดเนียลซิมมอนครับ แพรวาเห็นอย่างนั้นก็ยังไงครับเข่ามาไหมโอ้โหแต่ว่าชิงตีก่อนแล้วครับแดเนียลซิมมอน เรี่ยวแรงมหาศาลครับคู่นี้ แข่งขวามา แล้วครับ แหมต้องแข็งใจเตะหน่อยครับโอ้โหเจอเข่าของแดเนียลซิมมอน
ลูกดื้อลูกตื้อที่ใช้ได้เลยนะครับ แม่ถ้าต่อยแล้วมีแรงเหวี่ยงจากสะโพกเตะแล้วมีแรงเหวี่ยงครับต่อยแล้วมีแรงจากหัวไหล่นี่น่ากลัวเลยครับแดเนียลถือว่าดีเลยนะครับนี่ครับ โอ้ถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันนี่ผมว่ากินแกยากอะครับ ขนาดแพรวายังเหนื่อยครับโอ้ยโดนซ้ายเข้าไปเอาละครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ เร่งขึ้นมาอีกแล้วเร่งขึ้นมาอีกแล้วอ้าวเดินอีกวางแข้งเดินแลกไปครับ แพรวาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าครับเขาเร่งเราก็เร่งครับโอ้ตอนนี้ครับต่างคนต่างเร่ง อาวุธนี่ออกกันพันละวันเลยครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกมาแล้วครับแข้งขวาของแดเนียลซิมมอนแพรวาวางแข้งขวา รวบวงในตีได้คนละทีครับโอ้โหดูครับสวนกันไปสวนกันมา
กรรมการก็สนุกไปกับงานบนเวทีด้วยนะครับ วัชราพรประชุมชัย มีหน้าที่สับกับแยกครับต่อยกันมันมากครับคู่นี้ดูครับ ดูครับโอ้โห เอาละครับอีกนิดเดียว หน้าจอกับเวลาตรงกันเป๊ะครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกมาอีกแล้วถึงตัวอีกแล้วหายใจทันไหมครับด้านแพรวา
100 เมตรสุดท้ายครับมีเท่าไหร่ก็ต้องสับกันแหลกแล้วครับ แข้งขวามาถีบยันไว้ โอ้โหแต่ว่าเดนิสซิมอนนี่ก็เดินเรียกว่า หายใจรดต้นคอตลอดนะครับ แข้งขวามาแบบนี้ครับ โอ้โห แม่แข็งใจเตะนะครับตอนนี้ครับแพรวา ยกเข่าบังไว้ แดเนียลตี ต้องเอียงตัวเอียงข้างให้เลยครับแพรวา
ครับปล่อยมือครับกรรมการบอกปล่อยมือแยกออกมา ช่วงท้ายปลายยกสุดท้ายเตะขวาเนื้อๆครับแทงขวา
โอ้ ย
โอ้ โหดูอาการของแพรวาครับ โอ้
ก็คงจะเหนื่อยแล้วครับโอ้โหเพราะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับแต่ดูบทสุดท้ายครับแม่ ใส่กันเต็มฤทธิ์เต็มแรงสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆครับดูจังหวะวางแข้งครับ โอ้นี่ครับประเมินต่ำไม่ได้เลยนะครับชาวต่างชาตินี่พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ ดูครับเรายังโชคดีว่าฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ แต่นาทีนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับโอ้โหทำไมขยันยกสุดท้ายนี่ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แม่ต้องชื่นชมหัวใจของดาเนียลครับ สาว USA วัย 34 แล้วครับ เอาครับ เราว่าไปตามอาวุธแต่ว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรไปพบกับแมทธิวดีนครับเชิญครับ
คู่ 2 จบลงเรียบร้อยครับผม ใครจะเป็นผู้ชนะที่จะเข้าไปชิงกับฟ้าใสในคู่ 7 วันนี้ครับ เรามาดูคะแนนจากกรรมการครับ กรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ กรรมการอนุกูลตามศรีรามและกรรมการสุภาพบุญรอดครับ ให้คะแนน 29 ต่อ 28 ทั้งหมด ให้ผู้ชนะ Our winner from the red corner Thailand แรวา S Team Intertrade ครับ
ชัยโย
ผู้ชนะของคู่นี้ครับขอบคุณแดเนียล
ชัยโย